สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าชิโรค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวบอนสีค่ะ บอนสีที่เราได้มาในนาม นางมัจฉาค่ะ จะมีลักษณะสวยแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ บ้าน ของเรานะคะ หมู่ 5 ตำบลปากแควนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ สีเขียวกระดูกใบจะออกสีเขียวนะคะ แต่ทุกคนนะคะถ้าดูดีๆจะเห็นตรงนี้ออกเป็นน่าจะเป็นสีชมพูค่ะปนกับ สีเขียวออกเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะด้านหลังก็สวยงามเช่นกันนะคะ สวยเลิศเลยนะคะ และอีกอย่างนะคะ ก้านใบเป็นสีดำค่ะ และมีหลอดด้วยค่ะ นี่ค่ะลูกของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ และใบเป็นสีขาวนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นเป็นสีชมพูค่ะ แต่ที่จริงไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าสีชมพูนี้นะคะ เป็นจุดแต้มของใบต่างหากค่ะ ใบที่จริงเป็นสีขาวค่ะ ดูได้จากอันนี้เลยนะคะ นี่ยังไม่ออกสีชมพูเลยค่ะ และนี่ค่ะ ดูข้างหลังใบของใบนี้นะคะ สวยมากเลย แล้วก็ยังมีลูกพันธุ์ตรงนี้อีกนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สามารถหาซื้อได้ที่บ้านเราเลยนะคะ ต่อไปค่ะ จันฉายค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ จันฉายนี้นะคะ เป็นลักษณะกระดูกใบสีออกชมพูค่ะ จะเราอาจนะคะจะ คิดเห็นกันว่าคล้ายกับ บัวแดงเลยนะคะ แต่ที่ไหนได้ค่ะ เป็น จันฉายนะคะ มีรูปร่างใบใหญ่แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะหนุมานค่ะ หนุมานเข้าเฝ้านะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะเราจะได้ดูกระดูกใบของใบที่สดที่สุดค่ะ มานี่ ลองมาดูตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ กระดูกใบสีชมพูใบสีขาวและมีเส้นลายใบเป็นสีชมพูนะคะ ขอบใบสีเขียวเข้มค่ะ หลอดของเขานะคะ ก็ยังจะเป็นใบสีเขียวอ่อนแล้วก็ใบนิ่มๆมากเลยค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นแบบนี้ค่ะ และเราก็ยังมีบอนสีอีกเยอะที่ยังไม่ได้รีวิวนะคะ เราจะให้ทุกท่านดู 3 ต้นนี้อย่างเต็มที่ค่ะ ทั้ง 3 ต้นพร้อมกันค่ะ ค่ะ ก็ต้นนี้ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย